มาถึงเดลีแล้ว ต้องไป India Gate ให้ได้นะคะ ไม่ไปที่ไหน ไม่เป็นไร แต่ India Gate ต้องไปค่ะ ตอนนี้เขาปิดปรับปรุงนะคะ แต่ก็ยังมีคนไปเที่ยวชมอยู่ตลอดเวลา เราจะเดินทางด้วยรถออโต้นะคะ หรือรถตุ๊กตุ๊ก เพราะว่าคุณน้องแซมค่ะ นั่งรถแท็กซี่ไม่ได้ มีรถแท็กซี่ในเดลีนะคะ 2 ยี่ห้อ ไม่ใช่ยี่ห้อค่ะ เป็นแอปเรียกแท็กซี่นะคะ คือ โอล่า แล้วก็ Uber แต่น้องแซมอ้วกค่ะ ขึ้นรถไม่ได้ ขึ้นรถนั่งรถแอร์แล้วอ้วก จบข่าวเลย ไปไหนมาไหนนี่แม่ต้องเล่นออโต้ตลอด ถ้าได้นั่งรถอย่างตอนที่ไปกยาก็นั่งรถไปกันนะคะ เปิดหน้าต่างตลอดค่ะ ร้อนสุดจะร้อนก็ไม่สามารถที่จะเปิดแอร์ได้ เพราะว่าน้องอ้วก <laughs> ก็ต้องเปิดหน้าต่างตลอด สงสัยจะต้องไปซื้อรถตุ๊กๆ เอาไว้พาน้องแซมไปเที่ยว ซื้อมาไว้ที่บ้านเลยดีไหม ซื้อให้นางใช้คนเดียวเลย เนี่ยค่ะ นี่เป็นถนนหนทางในเมืองนะคะ ตลอดทางที่ถ่ายไป คลิปนี้แม่หญิงใช้เป็นกล้องแอคชั่นนะคะ มันกันสั่นได้ดี ไม่ว่าจะสั่นแค่ไหนมันก็จะเห็นสั่นแค่นี้ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นถนนหนทางในเมืองเดลีนะคะ ไม่ค่อยจอแจเท่าไหร่ รถเมล์ก็มีหลายสาย อย่าบอกว่าให้แม่หญิงพาขึ้นรถเมล์ขึ้นไม่ได้ค่ะ แม่หญิงก้าวขึ้นรถเมล์ไม่ได้ เจ็บเข่า เดี๋ยวจะตกรถซะเปล่าๆนะ มันสูงเกินไป ตลอดทางเลยนะคะ เขาจะตามฟุตบาท ตามเกาะแก่ง ตามแยกเนี่ยนะคะ เขาจะปลูกต้นไม้เยอะมากเลยที่นี่ มีแต่เขียวเขียวไว้หมด สมกับเป็นเมืองหลวง ขยะก็ไม่ค่อยมี แทบจะไม่มีเลยด้วยซ้ำ ยกเว้นอยู่ไปแถวตลาดเนี่ย มันก็จะมีบ้างอะไรบ้าง แต่ก็ค่อนข้างน้อยถ้าเทียบกับเมืองต่างจังหวัดอย่างเงี้ย นั่นก็จะเยอะหน่อย แล้วถนนในเมืองนี่ก็วันเวย์อย่างเดียวนะคะ วนกันไป คุณชายแซม แต่นั่งรถเก๋งไม่ได้ ต้องนั่งรถตุ๊กตุ๊ก อันนี้ก็จะเป็นระหว่างทางนะคะ ที่เรากำลังมุ่งหน้าไป India Gate อันนี้ก็ถึงแล้วนะคะ แต่เป็นอีกฝั่งหนึ่ง เห็นป้ายสีเหลืองๆเนี่ยนะคะ เป็นรั้วที่เขาล้อมเอาไว้สำหรับปิดปรับปรุง เราจะต้องอ้อมไปอีกเห็นไหมคะ India Gate อยู่ไกลๆ เดี๋ยวเราจะอ้อมไปอีกฝั่งหนึ่ง อาจจะตาลายสักนิดนึงนะคะ ไม่ได้ปรับให้เป็น สปีดมันช้าลงนะคะ คือเอาแบบธรรมชาติเลย ใกล้จะถึงแล้วแหละ เห็นป้ายสีเหลืองนะคะ เห็นรั้วสีเหลืองแล้วนะคะ แปลว่าถึงแล้ว เดี๋ยวเราจะลงตรงนี้นะคะ So many. Photographer เต็มไปหมด ถามตลอด วันเดินไปนี่ก็จะถามกันตลอดทาง ถ่ายรูปไหม ถ่ายรูปไหม บอกไม่ถ่าย ฉันก็มีกล้อง แล้วก็ ตำรวจนะคะ ก็จะคอยไล่คนนะคะ ไม่ให้ เราไม่สามารถที่จะเดินไปตรงฝั่งที่มี India Gate ได้นะคะ เราต้องอยู่ฝั่งตรงข้าม แล้วเขาก็จะ ไล่ให้เราอยู่ ชิดริมถนนไม่ให้เราออกเลยออกไป เพราะมันจะกีดขวางการจราจรนะคะ แต่คนที่มาเดลีเนี่ยเขาก็ ไหนๆก็มาแล้วขอมาชมอนุสรณ์สถานแห่งสงครามโลกครั้งที่1สักครั้งหนึ่ง เปรียบได้กับบ้านเราก็คือน่าจะเป็นอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินะคะ India Gate ตัวนี้ เดี๋ยวส่งหน่วยกล้าตายไป นี่ค่ะพ่อบ้านกับน้องแซม ไปแค่คนสองคนไม่เป็นไร ไปยืนถ่ายรูปแป๊บหนึ่ง แล้วข้ามถนนกลับมา ตอนนี้ก็เท่ากับว่าเราถึงเดลีแล้วนะคะ เพราะมาถึง India Gate แล้ว พบกันคลิปหน้าค่ะ จะพาไปตลาดต่อ